ดีสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับผมนะครับ Fox Gaming นะครับวันนี้อยู่ในเกม RoV กันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเล่นโหมดในตำนานนะครับก็คือโหมด Carano Chess นะครับหรือโหมดโคโรนานั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะผมก็ยังผมไม่มี rank Gold อยู่เลยนะผมก็ไม่ค่อยเตะ rank ผมจะเล่นแต่โหมดปกตินะส่วนใหญ่ โอเคนะครับ ก็ Carano Chess เป็นโหมดที่ถือว่าเล่นยากอยู่นะมันต้องพึ่งดวงในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็คือเป็นโหมดที่คุณจะวางฮีโร่แล้วให้ฮีโร่มันมาต่อสู้กันนะก็เลยใส่ของให้ฮีโร่ได้ด้วยนะครับเพื่อความเพื่อเพิ่มความโหดให้ฮีโร่นะแล้วก็มีดาวฮีโร่ดาวหนึ่งสองสามนะครับผมฮีโร่สามดาวจะโหดมากนะก็จะก็ทุกคนก็คงจะรู้กันเลยนะ เพราะมันเป็นโหมดที่เพิ่งเข้ามาอืมเข้ามาได้นานแล้วนะ ก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วมั้ง โอเคนะเริ่มขึ้นมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่นดีกว่ามันมาหาตัวเลยโอ้โหมีฮายาติ โอ้โหดวงไม่เป็นใจเลยมีฮายาเตะอ่าแล้วก็ เอาอีกนิดมา โอเคนะจะเราจะไม่เล่นเป็นคอมก่อนนะครับผมตอนต้นเกมเนาะ อีกนิด ไม่ควรนะ โอเคนะครับวางฮีโร่อะไรก็ได้นะเอาให้ชนะคีปไปก่อนนะ คือคุณจะซื้อแม็กซื้อยอนซื้อฟอร์เรนมันก็ได้แต่มันแพงเกินนะครับยอนมาเก้ามันสามบาทนะ โอเคนะได้มาเป็นโอ้โห เดวิลแฮน จะเป็นไอ ไอถุงมือตีไวอ่ะเออ โอ้โหไม่ปิดไม่ปิดใจให้เลยเนาะ โอเคนะครับเรื่องมาก็อัพเวลไปก่อนเลยนะ โอเคประมาณนี้นะครับใส่ของไฮยาติไฮยาติโอเค ไปหน้าไปอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อนเอ้ย เอาอีกนิดกับไฮยาติมาอยู่ข้างหลัง ต้องการไฮยาติไว้ โอเคอยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้นะ เพราะเราไม่มีตังค์ซื้อตัวแน่นอน ถึงอัพเสียเลยอ่าเขามีสองเลยเนาะ บอดัมเฮ้ยลัมเบอร์ดิไม่ใช่บอดัมพูดผิดด้วย แต่วันนี้เราไม่น่าชนะนะครับผมเพราะฮายาเตะมันก็ตีแรงอยู่นะ ลัมเบอร์ถึกชิบหายเลย นะผมแล้วก็แพ้ไปก่อนนะไม่เป็นไรนะแพ้ ส่งไปส่งเวล การที่ผมส่งเวลต้นเกมผมไม่เอาไปอัพตัวละครคืออ่าหมายความว่าอะไรนะครับก็คือให้เวลเยอะๆนะคุณจะเจอตัวละครดีๆนะ อืมตอนนี้เราน่าจะชนะนะ อืมเออเรายกโอ้โหไม่มีไม่มีไอ้โน้ตด้วย skill อะปกติเวลามันใช้ skill มันจะมีนะ ทำไมมันรีเลือดเฉยเลยวะ อืมโอ้ชนะด้วย ดีนะครับได้ตังค์เยอะ ได้สิบแปดบาทเนี่ย โอเคนะอัพไปเลยโอเคนะครับเห็นปะ เร็วห้าปุ๊บเจอคีดปั๊บเลยอาหารนอแมนนะก็มีคอมแทงสองตัวด้วย เพราะว่าคอมนอแมน มีคอมไฟเตอร์ด้วยเนาะเอามาทำไมมั้ง โอเคกูโคตรบางเลยครับพี่น้อง ไม่เป็นไรมีตัวเบรกอยู่ จากวันนี้หายหมดเลย โอเฮติสองดาวด้วย เป็นไรนะครับผมเรายังอยู่สามตัวมาดูกันจะชนะฮายาเตะสองดาวเปล่า โอ้โหชนะด้วย โอเคโอ้ยคิดกว่าสามตัว โอ้มันวางล่อมือโอ้โหไม่น่าซื้อเลยหาได้ ต้นเกมนะ เอ้าคิเลนสามดาวกูจะคิเลนสามดาวเลยเนี่ย โอ้โหปวดหัวเลยนะครับเจอคิเลนสามดาวแล้วเจอเวเลสดูดเลือดด้วยโหอย่างโหด ตอนนี้เคสกูแตกไปไม่ได้เรียบร้อยโอเคยกยกสวยเอาไฮยาเตะกูโยนเกมเฉยเลย โอเคเล่นสามดาวไฮยาเตะมึงปาไปไหนเนี่ยเพื่อน หืม โอเคอุ้ยอ่าเจอของดีนะนี่ครับของแบบโหดมากเอามาให้เคสเลยนะ เคสของเราจะได้เฉิดฉายสักที โอ้เจออย่างนี้ก็หวานหมูดิครับ เคสแปลงร่างแล้วมันหายไปไหนวะเคสกู อ้าวไอ้เหี้ย ไม่แพ้เฉยเลยวะ อ๋อนั่นไงเคสกู นี่ครับเคสผมมาแล้ว ผมจะไม่แพ้หรอกนะเอนโซน very good ถ้าเวลาหมดนี่ผมแพ้นะ โอเควันนี้เจ็บปีหน้าอีกตัวแล้วนะครับโอ้โห มาดูกันไม่มีเหี้ยเลย โอเค โอ้โหสองดาวเยอะมากสองดาวทั้งทีมเลยอ่า กิลเดอร์มันก็ไม่ตายสักทีเนาะ ไอ้ห่า มาดูกันไฮยาเตะเราจะเบรกไหมครับ โอ้โหแตกตั้งแต่ยังไม่เบรกเลย ไฮยาเตะมึงทำอะไรเนี่ยเพื่อน ครับผมหาของใส่ มันไม่มีตัวไหนที่สามารถเบรกได้นะทีมเรา อืม อืมเปน่าสองโอ้ยเทล กูล็อกไว้ก่อนเลยเพื่อนเอ้ย กูจะเอาเทลมาแทนไฮยาเตะนะแต่เราจะใส่ คลิกให้เทลนะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ให้เทลด้วย นะ พอเราได้เทลปุ๊บเราก็จะได้สู้กับคีปนะครับผมเสร็จแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะเราสู้คีปได้อยู่แล้วนะถ้าเราสู้คีปไม่ได้เราก็จะกากมาก โอ้โหกูเจออันดับหนึ่งด้วยจังหวะนี้กูไม่รอดแน่นอน โอเคกูกลายร่างก่อนเพื่อนเลยแล้วก็เออแล้วกูก็แตกไป ผมคิดว่าได้เวลาขายเออร์เราอะไรแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อแล้วทำไมเพื่อนกูแตกเลยเนี่ย อ๋อเพราะไอริแน่นอน โอ้แล้วเคสกูก็ยืนค้ำอยู่ห้าปีโอ้โหไอริไอเหี้ยเกาะเพิ่มขึ้นเป็นขี้เลย โอ้แตกคู่แน่นอนเพี้ย โอเคเทลมาเลยเพื่อน เราจะเทลมาเทลไอตินะแต่เราก็ขายไอติทิ้งไป อ้าวไอ้เหี้ยกูให้กดเช็คเลย โอเคเราจะเอาไอริสักตัวนึงนะมาเทในแค่นี้ โอเคนะโอ้โหไอเทมหล่นมาสองชิ้นโอ้อันนี้ใส่ให้คีดเลย อันนี้ใส่ให้ตัวที่มันประชิดตัวหน่อยให้เออเราอะ เออเราเออเราเออเรา นี่ตั้งเราประมาณสี่สิบเจ็ดแล้วนะอัพไปหนึ่งทีแล้วก็กด ไม่เจออะไรเลยเนาะ เฮ้ยเจอบีดมันอีกตัวหนึ่งว่ะ นี่ขายแล้วก็เอามาให้ฟินิกเลย ฟินิกตกยิงเร็วอยู่นะปัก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 หายหมด โอเคนะครับน่าจะอีกประมาณสองทีนะ สองทีเท่านั้นเราก็จะขึ้น เลเวลเจ็ดนะดูก่อนที่ โอ้เลเวลหกหมดเลยนะ ตอนนี้เรา น่าจะตังค์เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับผม นั่นไงว่าแล้วไง ทำไมเออเรากดบางจัง ไอเทมเอาตัวรอดไม่เอานะเราจะเอาเป็นเดียเดมดีกว่านะใส่ให้ตัวนี้อ่า very easy เราจะเอาไอ้ มือขวานนี่ออกไปนะ เออมันค้างเลยโอ้โห นั่นไงมาแล้ว โอ้โหทีมกูแตกมาแล้วจังหวะนี้สู้ใครไม่ได้เลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพอได้อยู่ว่ะ อืมเมื่อกี้ถ้าวิลเลนมันไม่ปั่นเนาะ นี่ผมน่าจะเอาคิสิกมากันฟินิกนะ อืมกูว่าแล้วกูจะคิวเลนสามได้อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้คิวเลนมันล้วงทีละตัวเลยว่ะ โอ้โหโดนแล้วครับผมโดนลุมสกรรมแล้วจังหวะนี้ โอ้ยเทลกูเบรกเว้ย โอ้ยเทลขี่พันกว่า เทลเลย โอ้เฮียโคตรเบรกเลย ถ้าหลุดคำหยาบไปก็อ่าคำไปเยอะก็ขออภัยด้วยนะ ไม่ได้หลุดไปเยอะหรอกครับมึงพูดไปเลยดีกว่า ตอนนี้เรามีบีดเมนต์ทุกตัวเลยนะแต่เทลไม่เป็นบีดเมนต์ตัวเดียว แล้วมึงจะเดินทำไมให้คิวเลนมันมาเข้าข้างหลังเพื่อน กูปวดหัวกับมึงจริงๆเลย ฝากคำหน่อย โอเคจัดการจัดการมึงจัดการคิวเลนดิไอ้ฮัม เอออย่างนั้นดิ จัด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 หน่อยเทล มันมีสามดาว โอเคนะครับผมฮายาเตะสองดาวจะสู้สามตัว โอเคนะ อัพก่อนเจอเฟนิกซ์เว้ย เจอปีหน้าด้วย ผมจะติด top ไหมก็ไปลุ้นกันดีเลย ขี้รัวๆเลยเนาะ เฮ้ยมีอ่า damage มาด้วยเหรออ่า อะไรดีเอาขี้ ไอ้เหี้ยก็เรียนขี้มันจะเท่าไหร่วะเพื่อน อืม ใส่เทลสองอันไปแล้วเทลยิงไปแปะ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 ขี้แตกนะ เอ้า กูคำนวณผิดเหรอครับผม โอเคไม่มีตัวไหนให้ ผมอัพอีกประมาณ หนึ่งทีนะเออ ขั้นนี้หนึ่งทีจริงๆละ โอ้โหมึงเหล็กด้วยเพื่อนสุดยอด โอ้โหแตกตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับผม โอ้โหกูเจอคอม assassin แล้วไง โอ้โหสุดยอดเลย กูเจอคาเฟนี่ด้วย โอ้โหมันก็ไอ้นี้รัวๆเลยเนาะ โอ้มัน มันใบผมอะโอ้โหโคตรโคตรโคตรชั่วเลยนะครับผม โอเคนะโอ้บัฟเวทมนต์กูจะดูเนี่ยโอ้โหเจอแล้วครับผมตัดเลือด นี่แหละครับสิ่งที่ดีที่สุดในเกม โอเคแล้วก็อัพอีกหนึ่งที่ ปั๊มมาแล้ว เราในฟินิกซ์สองดาวมาแล้วครับผม เฉิดฉายแล้ว เทลสองดาวครับโอ้โหเริ่มเฉิดฉายแล้วตอนนี้ตัวของผม เล่นอยู่สามคอมเลยเหรอ ดูแป๊บกูเล่นอยู่สามคอมเลยไอ้สี่คอมดิอย่าสามคอมเฮ้ยแล้วก็ตายอย่างไวด้วยโอ้โหย อันดับสองนะจังหวะนี้ แต่ไม่เป็นไรนะเรามีตัวเบรกอยู่ก็คือตัวของโรครัก โอ้ตอนนี้ครับโรเรียวมันเพิ่มเลือดเลยแต่เรามีตัดฮิวนะฮิฮิฮิ ผมจะไม่อัพเวลแล้วเพราะดูดิหกสิบหกใครจะเอาตังเอาตังที่ไหนไปอัพ มาลดมันจะเป็นดีมอนใช่ปะแล้ววีล่า เออเอามาลดมาดีไหม มาลดมาแทนตัวไหนไม่เอามาลดดีกว่า เพราะวอคะมันเก่งกว่านะครับผม late game นะ ใช้ได้อยู่นะคอม carry นะ โอ้กูเจอคอมนี้อีกแล้ว เขียนมาเลย ผมน่าจะแพ้เขานะ เฮ้ยมีสิทธิ์ชนะว่ะ เฮ้ยไอริโดดด้วย คาเฟนี่ตัวเดียว โอ้ยี่สิบเกือบยี่สิบนาทีแล้วไอหาลาก ปีหน้ามาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอเคนะเอาเทลดีไหมไม่เอาดีกว่าเอาเทลสองดาวก็พอละ ทีมนะ ในระดับที่ห้าเลยเหรอ กูเจอคอมไหนเนี่ย เจอ S เลย S สามเลยเหรอ ไม่จะขังทำเพื่อ เราเริ่มไล่พ่ายแล้วนะแบบต้นเกมเราแพ้เยอะไปเลย แต่อันดับหนึ่งน่าจะสู้มันยากนะ มันมีทั้งมาหลดมีทั้ง พวกนี้โอ้เทน ที่พระเจ้าเทนแต่ผมไม่เอานะ คาเฟนี่เอามาเก็บไว้ดีกว่า อืม อืมคาเฟนี่สองตัว อืมแล้วก็ค้างด้วย เอาคาเฟนี่มาสวย แล้วทำไมกูได้ชิ้นเดียวเนี่ย อือหือเกมดีมาก นี่ดูพลังของคอมมัน แล้วคู่กับคอม carry นี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงนะครับผมชนะเกือบทุกตัวเลย เราจะคอม S นะครับผมเราน่าจะแพ้แน่นอนเลย S มัน นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้คาเฟนี่ อืม เอ้าเราชนะเฉย อืมเทลน่าจะเบรกเยอะอยู่นะเดี๋ยวไปดู damage ก่อนโอ้เทลหมื่นเจ็ด เฮ้ยตอนนี้เรามาอยู่อันดับสามแล้วครับผม โอ้โหย อะไรดี อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นอันนี้อีกป่ะ เดี๋ยว อ่าเป็นไกอาเนี่ย ไกอาเอามาให้ตัวของเอา เอามาให้ตัวของคลิช ตัวนี้น่าจะตังเยอะมากเลยนะตังสามสิบเอ็ดเนี่ย เลเวลแปด เจออันดับไหนเจออันดับหนึ่งด้วย มาดูกันนะเราจะชนะอันดับหนึ่งไหม ด้วยแคมป์บีดเมนของเรา ตอนนี้นะครับตัวเบรกของเรากำลังตีกับตัวของรูกอยู่นะโอ้โหตัวเบรกของเราซอยทีละตัวเลยโอ้วิลิสดูดเลือดด้วย โอ้คิดนี่มันแทงได้ดีเยอะดีมากผมไม่ใส่ไกอามา ผมใส่ไกอาเออผมใส่ไกอามา เคสมาเลยลูกพ่อ อืม ตอนนี้กำลังหาคาเฟนี่อยู่ ยังไงคาเฟนี่ ชิบหายแล้วไง กูว่าแล้วกูไม่น่าเอาไปหน้าออกเลยมันลวงเทลกูเลยอุ๊ย สวยสวยสวย สวยเทลสวย เทลกูแตกจังวันนี้ตัวเบรกกูแตกแล้ว น่าจะแพ้นะครับตานี้ กูแล้วไงวางผิดนิดเดียว โอ้วางผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้ห่าโคตรช้าเลย โอเคปีหน้ามาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม คิดซิก นั่นมาบ่อยแล้วเราหาเงี้ย อืม อ้าวตอนนี้เราติดติด top สามแล้วจาก top บวยนะโอ้โหตอนนี้ครับเจออันดับสอง เฮ้ยเรามีสิทธิ์แพ้อยู่นะ เราเคยเจอมาแล้วแต่ว่าก่อนเนาะ ปรับปรับเทลกูซอยรัวๆเลยครับซอยยิกยิก โอ้ยจังหวะนี้ชนะ เอ้ยชนะได้ไงไม่รู้เนาะ เออ เฮ้ยตอนนี้มาขึ้นมาอันดับสองแล้วครับพี่น้องชาวไทย ทุกท่าน ควรอัพเทลดีไหมเพื่อนๆไม่ควรนะเพราะมันจะจบแล้ว เดี๋ยวถ้าเราได้เทลสามดาวเราจะสิ่งที่ดีมากสิกมา เฮ้ยเคสสอง มังกรที่จำได้มันจะได้สองไอเทมใช่ปะ ไม่รู้นะไม่เคยถึงมังกรเล่นไม่ค่อยถึงมังกรเท่าไหร่ สุดๆก็จะถึงคองมั้ง ประมาณนั้น แล้วก็จะได้แบบ เป็นตัวล่อเป้านะครับบอกว่าเป็น เกี่ยวเป็นอะไร อมตะ อมอมอะไรวะ กูยังไม่ได้อัพเลยครับพี่น้อง เฮ้ยเจอคอมเอสอีกแล้วว่ะ ผมมาค่าหลักกันทีสี่ตัวเลยเหรอเพื่อน โอเคนะครับโอคักตอนนี้ก็ อืม เบน่ามึงตายดิ โอ้ไม่ตายกูจะเชื่อไงเบน่ากูตายทำไมเนี่ย โอ้ยตอนนี้เทลมันเบรก ตัว damage เทลดิเท่าไหร่วะเหี้ยหมื่นหนึ่ง โอเคจังหวะนี้ เอานี้มาเลย ต้องไปสนละ นี่ครับโอกออกเมใจ ใส่ให้ตัวไหนดี โอคักตัวเบรกเขาแล้ว เรียบร้อยนะครับผมคิดสิกผมสามดาวแล้วนะโอ้โหสามดาวสองตัวแล้วครับผมจังหวะนี้ทีมผมเอาคิวก๊อตมา เฮ้ทีมไอ้สัตว์คุณผู้ชมได้ยินปะครับเสียงรถหน้าบ้าน ปอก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  เราเจออันดับหนึ่งนะครับมาดูกันเราจะชนะอันดับหนึ่งไหมแต่เราตัวเยอะกว่านะ อ๋อก็ตัวเยอะกว่ากูตัวเยอะกว่ากูตัวเยอะกว่า เออเตะทีละตัวเลยกู โอ้ยมีโอกาสชนะเนาะ โอกาสเลือดเพิ่มมาทีสี่พันเลยเหรอเพื่อน เกินบางที โอ้ชนะด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้ไร้พ่ายแล้วนะครับเรา แต่วันนี้อัพรัวๆเลย โวขากมา นี่มา เราหาโวขากอีกตัวหนึ่งโวขากตกดาว ตอนไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราก็จะชนะแล้ว อือหือใช้จนตังหมดครั้งแรก อืม อ่า เจอกับคอมเอสอีกแล้ว กูเกลียดมากเลย โอเคนะครับ บวกขากแผงฤทธิ์แล้ว จังหวะนี้โอเข้ามาล้วงกูสบายเลย คาเฟนี่อีกแล้ว ผมไม่ชอบเลยมัน skill เอ โอ อี เยอะมาก ดูดิ อุ้ยโคตรบางเลย จังหวะนี้ครับแตกไปหมด อันดับหนึ่งแน่นอนเลย โอ้โห ฮ่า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  โอ้โห ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่มาชมกันในวันนี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ